อ่าละครับ สวัสดีครับ พบกับ Na NuenGz ในเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links อีกแล้วครับผม วันนี้มาอยู่กับ deck ท่านประธานไคบะ เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาของเดือนนี้เป็นวันเกิดเขานะฮะ ก็เลยว่าจะรีวิว deck เขาซะหน่อย กับ deck สุดแกร่งลูกรักของโคนามิ นั่นคือ Blue Eye ครับผม อ่า เรามาเริ่มกันที่ใบแรกเลยก็คือ Blue Eye Alternative White Dragon เขาคือเขาสามารถ <laughs> วิธีอัญเชิญเขาคืออวยอวย Blue Eye มากคือโชว์ Blue Eye ในมือแล้วจะสามารถอัญเชิญเข้ามาฟรีๆได้เลยอ่าแล้วก็ความสามารถก็คือ target monster ของคู่แข่งหนึ่งตัว แล้วก็ยิง แต่ turn ที่ยิงอ่ะจะตีไม่ได้นะอ่าไข่ Blue Eye ไข่ Blue Eye ความสามารถก็คือ ถ้ามันตกลงในหลุมอ่ะในสุสานตอน end phase เราสามารถอัญเชิญ Blue Eye จากใน deck ออกมาได้เลยอ่าแล้วก็อีกเทคหนึ่งคือ remove เขาจากในหลุมออกนอกเกม ก็จะสามารถเอา Blue Eye ในหลุมกลับขึ้นมือได้ครับผม Spirit of White การ์ดใบนี้ถือว่าชื่อ Blue Eye อ่าเมื่อเขาเมื่ออัญเชิญเขาออกมาได้ จะทำการ target เวทเหลือกับดักในสนามของคู่แข่งนะแล้วก็ทำการ remove ออกไปเลย แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งคือ ถ้าหากคู่แข่งมี monster อยู่ สามารถสังเวยเขาคือ sac เขาอ่ะแล้วก็อัญเชิญ Blue Eye ในมือได้อ่าอ่าก็เสก เจ้าเสกนี้คือเมื่ออัญเชิญออกมาครับแบบ normal นะ จะสามารถเอา tuner ธาตุแสงเลเวลหนึ่งขึ้นมือได้ ก็ลงเขาแล้วก็ search ไข่ Blue Eye เนี่ยแหละ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งคือ เขาสามารถ target มอน monster effect ของเราอ่ะหนึ่งตัวในสนาม ส่งลงหลุม แล้วก็อัญเชิญ Blue Eye ออกมาจากใน deck ได้อ่าความสามารถเขาจะเล่น turn ละครั้งนะครับ แล้วก็พระเอกของ deck นี้ครับ Blue Eye White Dragon นะผมใส่สามใบไปเลยฮะการ์ดใบนี้การ์ดจั่วครับ Consonance ความสามารถคือทิ้งการ์ดมังกร tuner ที่มีพลังโจมตีไม่ถึง หนึ่งพัน นะ จากนั้นก็จั่วการ์ดสองใบอ่าแล้วก็ Silver Cry เป็นเวทเป็น Quick Spell นะฮะความสามารถคือ Target อ่ามังกร Normal Monster ในหลุมสามารถอัญเชิญออกมาได้เลย ใช้ความสามารถของการ์ดใบนี้ที่ชื่อนี้ใช้ได้ turn ละครั้ง เออ แล้วการ์ดใบนี้สามารถอัญเชิญ Spirit of White จากในหลุมออกมาได้ด้วยนะ เออ <laughs> อ่า อันนี้เป็นแถบสามัญแล้วไลเกคิ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อทำลาย เออ ทิ้งหนึ่งใบเพื่อทำลายหนึ่งใบ แล้วก็ Karma Cut ความสามารถคือทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแล้วก็ target การ์ด monster ของคู่แข่งที่หงายหน้าอยู่นะ ต้องหงายหน้านะ คว่ำก็ใช้ไม่ได้ เอาออกรีมูฟออกนอกเกมแล้วถ้าในหลุมอ่ะมีการ์ดที่ชื่อเดียวกับที่เรากดรีมูฟออกไปอ่ะเขาจะเอาในหลุมออกรีมูฟด้วย ก็สมมติสมมติว่าเขามี Blue Eye ในสนามหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วมี Blue Eye ในหลุมสองตัว ถ้าเราสามารถใช้ Karma Cut ได้ เอา Blue Eye ในสนามเข้าออก Blue Eye ในในหลุมสองตัวก็ออกไปด้วย อ่า นี่แหละแถบสามัญอีกใบหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ Providence อ่า Providence ความสามารถเขาคือเมื่อมีความสามารถของเวทกับดักหรือว่า monster ขึ้นเนี่ย เราสามารถทิ้ง ให้ตรงกับที่เขาทำงานเราจะสามารถ negate แล้วก็ทำลายเขาได้เลย สมมติว่า ความสามารถมอนเขาทำงานใช่ไหมเราก็ทิ้งมอน ถ้าความสามารถเวทเขาทำงานเราก็ทิ้งเวท ถ้าความสามารถ กับดักเขาทำงานเราก็ทิ้งกับดัก ก็จะ negate แล้วก็ทำลายทิ้งไปนี่ครับ ประมาณนี้ เรามาดูส่วน Extra Deck บ้าง Extra Deck ใส่ Blue Eye Spirit Dragon อ่า อันนี้ของ ของสำคัญ deck นี้อยู่แล้วนะ เป็นตัว synchro เก้า ดาว <coughs> ความสามารถก็คือ เขาสามารถเอ่อ negate ความสามารถในหลุมได้ อันนี้คือความสามารถแรกของเขา ความสามารถที่สองก็คือ เขาสามารถ sac ตัวเองเพื่ออัญเชิญธาตุแสงที่เป็นเผ่ามังกร อ่า ก็คือ อัญเชิญพวกเนี้ยได้หมดเลย นี่นะสองคนนี้ แล้วจากนั้น ตอน end phase ก็คือจะจะทำลายฮะจะทำลายตัวที่อัญเชิญออกมาด้วยความสามารถนี้ คือลงหลุมมาส่งลงหลุมง่ายๆ คือเรียกออกมาด้วยความสามารถนี้คือจะส่งลงหลุมนะโดนทำลาย อืม แล้วก็ อ่า synchro สามัญ เวอร์มิเลียน ความสามารถเขาก็คือเอ่อ remove tuner ในหลุมหรือว่าในมือก็ได้ เพื่อทำการ target ทำลายของฝั่งคู่แข่งหนึ่งใบ โอเค ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ แล้วก็เอ่อ Arc Light Swan การมินี้ความสามารถคือสามารถกิน life point เรา หนึ่งพัน เพื่อที่จะ target หนึ่งตัว remove ออก ความสามารถที่เหลือก็ถ้าอยู่ต่อจนจบ turn ก็โดนโม deck โมสามแต่คืออยู่อยู่ไม่ถึงจบ turn แน่นอนนะเพราะว่า ใบนี้เราไม่สามารถเรียกเองได้ เราเอามาให้คนนี้ Spirit Dragon เรียก แล้วพอพอจบ turn เขาก็จะหายไปอ่ะ ก็คือเป็นตัวมารีมูฟทิ้งเฉยๆเออ แล้วผมลืมบอกด้วยความสามารถ ที่อัญเชิญมาจากการการ sac ของ Spirit Dragon เนี่ย ทุกตัวที่อัญเชิญมาจะอยู่ในสภาพวางนอนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มาในสภาพวางตั้ง โอเค แล้วก็ Azure Eye Silver Dragon อ่า การนี้คือ ถ้า special ออกมาเผ่ามังกรของเราทุกตัวจะไม่ถูก target กันถูก target หรือถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดนะฮะจนกว่าจะจบจนกว่าจะถึง turn ต่อไป อ่า แล้วพอเข้า Stand by Phase เราสามารถ target normal monster ที่อยู่ในหลุมอ่ะเพื่ออัญเชิญออกมาได้ ก็ ง่ายๆเลยคือคนนี้ sac เอาคนนี้ออกมาใช่ไหม คือตอนจบ turn อ่ะไอตัวที่ออกมาด้วยความสามารถของ Spirit Dragon เนี่ยจะถูกทำลาย แต่ว่าถ้าหากมาด้วยความสามารถมาด้วยอ่าเรียกอาชูเลออกมา มันจะเขาจะไม่ถูกทำลาย เพราะว่าความสามารถเขาคือเคลือบไว้ ไม่ถูกทำลายเขาก็จะอยู่อยู่ต่อยาวๆเลย อ่าแล้วตอนเอ่อตอน Stand by Phase สามารถเรียก Blue Eye จากหลุมขึ้นมาได้นะ อ่าใบนี้ก็เรียกได้เหมือนกัน Spirit of White อ่ามาถึง Monster Exit อ่า Neo Galaxy Eye Photon Dragon นะ เออเอาจริงๆ คือใส่ Exceed Rank แปดใบอื่นก็ได้นะ แต่เพราะว่าที่ผมใส่ใบนี้เหตุผลหลักๆ สั้นๆเลย มันเท่ เออ แค่นั้นแหละครับ <laughs> อ่ะอีกเหตุผลหนึ่งก็ได้ คือเวลาเราไปเจอแบบ deck Lunalight หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมพลังเขาสูงนะ ตัวใหญ่เขา ผมเลยเอา สี่พันห้าร้อย เนี่ยไปชน อ่า แค่นี้แหละ เหตุผลแค่นี้แหละ อ่ะ อีกใบหนึ่ง Heretic Sun Dragon Overlord คือเอาจริงๆ บอกว่าตอนเจอตัวใหญ่เขาเอาตัวนี้ชนใช่ไหม จริงๆ เอาใช้คนนี้ก็ได้ความสามารถของเขาคือ เออเออใช้ rank ใช้เลเวลแปดแปดดาวสองตัวนะครับ เพื่อในการ Exceed ความสามารถเขาคือถอดเม็ด material เขาหนึ่งใบ ทำการเอ่อสังเวย monster ในสนามในมือเราอ่ะกี่ใบก็ได้ แล้วก็ทำการยิงคู่ยิงบอร์ดของคู่แข่งอ่ะตามจำนวนการ์ดที่เราสังเวยไป จริงๆ มันก็ไม่ได้ยิงแค่บอร์ดคู่แข่งนะยิงบอร์ดตัวเองก็ได้เหมือนกัน ก็คำนวณดีๆแล้วกัน เออแล้วการยิงอ่ะมันไม่มันไม่มันไม่ target ด้วยนะ ก็คือไม่มีไม่มีเป้าหมาย ถ้าเจอ deck Lunalight หรือว่า deck อะไรที่มันไม่ไม่ไม่สน target อ่ะไอเนี้ยยิงได้นะยกเว้นอาร์มาเกดอนนะอาร์มาเกดอนไม่เอ่อไม่ <laughs> อาร์มาเกดอนนะรอดจากการโดนยิงแบบไม่สน target โอเคนะอ่าเออเกือบลืมไปแล้ว skill skill อันนี้เป็น skill ยอดฮิตที่เขาใช้กันอยู่แล้วนะ skill ก็คือ Ultimate Dragon อ่าฮะ Ultimate Dragon ทำอะไรได้ทำ Ultimate Dragon บอกว่าตอนเข้าตอนเริ่ม duel อ่ะเขาจะเพิ่มเอ่อ Blue Eye Ultimate Neo Ultimate Blue Eye Blue Eye Twin Bird Blue Eye White Dragon แล้วก็การ์ดฟิวชั่น แต่อันเนี้ยอันเนี้ยมันไม่เพิ่มมาอีกนะ ถ้าเรามีสามใบแล้วมันก็ไม่เพิ่มอีกนะ ก็คือมันจะเพิ่มการ์ดฟิวชั่นมาให้เรา เราสามารถฟิวชั่นเอ่อพวก monster fusion จากตรงนี้ได้เลย ก็คือง่ายๆ เราเล่นเกมเนี้ยเรามีเอ่อสำรับพิเศษเราอะ Extra Deck เราอะสิบใบ ก็คือตรงนี้เจ็ดใช่ไหมแล้วก็มี monster fusion อีกสามโอเค ประมาณนี้ อ่าเรามาดู win rate นะฮะ win rate deck นี้อ่ะบอกเลยว่าด้วยความเป็นลูกรักโคนามินะ เรียกว่า win rate ค่อนข้างสวยเลยล่ะ คือชนะ คือไอช็อตไอช็อตที่แพ้เนี่ยก็คือเป็นแบบมือเน่าจริงๆ คนที่เล่น Blue Eye จริงๆจะรู้นะครับ คือมือเน่าจริงคือยังไง Blue Eye สลอนหน้าขึ้นมาอ่ะขึ้นมือสามใบ อ้าวถามว่าทำไม Blue Eye ขึ้นมือสามใบแต่แรกไม่ดีเหรอ จะได้ใช้ skill ไปเลย คืออย่าอย่าลืมครับว่า meta เกมนี้จริงๆ แท้จริงแล้วคือ Trap Card ก็คือจะพวกนี้นั่นเอง คือถ้าเราทำการอัญเชิญฟิวชั่นมาแล้วไม่รู้ว่าเราจะโดน Karma Cut หรืออะไรในการ <laughs> ในการหลอดเซอร์ไพรส์เราอยู่นะฮะ <laughs> โอเค แล้วก็มี replay ฮะสองเกม พยายามจะใช้ replay ที่มันไม่จำเจเกินไป แต่มันจริงๆมันคนเล่น Blue Eye หรือคนเคยเจอเขาก็รู้ step แหละ ต้องเล่นยังไงนะ มันก็ step คล้ายๆกัน แล้วแต่ว่าจะประยุกต์ยังไง อันนี้เจอกับอาคาบะน่าจะ ดี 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 หรือเปล่า
이 차원의 세 듀얼
อันนี้ผมใส่ออสไอด้วยนะ ออสไอแอดวานซ์ดากอน
나의 턴!
ลองใส่ดูเล่นดูเฉยๆ
카드를
จริงๆก็เข้าท่าอยู่นะ เล่นได้อยู่
스월 슬라임의 효과 발동!
สามารถเอามาประยุกต์ใช้เล่นได้นะ
리버스 카드 오픈! 카운터 함정
อ่า นี่เจอเจอ ดี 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 เขากดใช้ความสามารถสลาม เราก็เปิดแท็บสวนเลย เราก็ negate ความสามารถสลาม แล้วก็ทิ้งไข่ไป
디디 스월 슬라임의
แต่สลามเขาก็ยัง move ตัวเองแล้วก็เลือกการ์ดมือออกมาได้นะ เขาเรียก King Pen Dragon อ่า
배틀이다! 회룡왕 펜드래곤으로 공격!
ปากเขาให้ เจ็บนะดอกนี้เจ็บอยู่ เอ พอ end phase พอ end phase ไข่ก็เรียก Blue Eye ใน deck ออกมา
하얀 명령의 효과
ผมก็เลือกอันนี้นะ เพื่อบายหลุม เพื่อบายแท็บเขาออก
턴 엔드. 네가 감히 드로우!
พอ turn มาจั่วได้ Blue Eye สองตัว ผมก็ใช้ความสามารถเลย ที่บิวลงไปแล้วก็ยิง
인정사정없이 산산조각 내
เออความสามารถของคนเนี้ย พอยิงเสร็จอะจะยิง life point เขาครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีนะ และการยิงของเขาไม่ไม่ target เลยนะ เออ ดีเหมือนกัน ใครจะเอามาใส่ก็ได้ อันนี้ก็ fusion
마법 카드 융합!
Twin Bird ตีโป้ง เรียบร้อย step ประมาณนี้ครับ ถามว่าในใน replay มีออสไอแล้วทำไมตอนเอามารีวิวตอนนี้ไม่มี เออผมเล่นไปหลังๆ ผมว่ารู้สึกว่ามือมันใหญ่ไปหน่อย ไม่ว่าได้แปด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 เต็มไปหมดเลย <laughs> ผมเลยเอาเอาออสไอออกดีกว่า ไอ้ก็ไอไอไอ playlist ที่ไอ win rate ที่เป็นแพ้ๆสามตาติดนั่นก็คือผมจั่วโดนแต่ออสไอสามใบอะแล้วก็มีบวย <laughs> บวยออสไอในมือสามใบ ลงไม่ได้ เล่นไม่ได้จริงๆ คนอื่นที่ดวงดีๆอ่ะที่เขาจั่วไม่โดนบูอายเขาอาจจะเล่นได้นะแต่ผมไม่ไหวอะดวงผมสุดติ่งมาก
난 이 듀얼. 생각만 자, 네 차례야. 패에서
อ่านี่เจอกับ
속공막 나는
เอ่อฮาร์ปี้
몬스터를
deck meta ฮะ
특수 소 환. 몬스터 효과 여러분 주목해주세요. 몬스터 효과 발동. 나는 몬스터를 싱크로 소환.
อ่าอ่าถามว่า เด็กเด็กรีวิวผมมีอาชูเลแล้วทำไมถึงใส่ใบนี้ได้ เพราะมันติดแมนลิสหนึ่งใช่ไหม คือด้วยความว่าไอ อันนี้เป็น list ก่อนที่ผมจะใส่อาชูเลแหละ ผมเปลี่ยนอาชูเลออก แล้วก็เอา ออสไอสปาร์คดากอนมาใส่แทนเนี่ยผมขึ้นรูปให้ เออ แล้ว ความสามารถมันก็คือ target monster หนึ่งตัวในใน turn นี้จะไม่ถูกทำลายด้วยด้วยการต่อสู้หรือว่าผลเอฟเฟกต์มันก็ใช้การได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่สามารถ เรียก monster จากในหลุมเข้าในสนามเราได้ไง อันนี้ผมก็ลองเล่นตามเขาดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง
몬스터 효과 발동!자,
เรียกว่า
네 차례야.
ความจริงว่าเล่นได้นะเล่นได้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามือมันไม่เสถียรอะ
몬 스터 효 과 발패 해 서 마 법 카드 발 동!
เออ
몬스터 효과 발동!
แต่อันนี้
카드를
ทำไมถึงดูมือเสถียรผมเออผมก็ต้อง
몬스터 효과 발 동!
save replay ที่มันดูมือเสถียรมาให้ดูแล้วเนาะ <laughs> ไอตอนมือไม่เสถียรนี่โอ้โห บูอายบูอายออสอาย
난 이걸로
อย่างเงี้ย เรียกว่าหยาบ
turn end 야.
내 차례다. 드로우.
อ่าเขา turn
마법 카드 발동. 드래곤 자 각의 선율.
ใช้ทิ้ง search นะ เนี่ย search ออสไอกับเอนเตอร์ทีฟมา ลงออสไอเขามุกก็บูน แล้วก็ลงออสไอต่อ ยิงโป๊ะจีปังนี่ประมาณนี้ ถามว่าอ่ะ เอ็งจัดแต่ list เอ็งจัดแต่ list ที่มีออสไอมาให้ดู แล้ว list นี้ล่ะอ่าได้ได้เดี๋ยวผมให้ดู อ่านี่อันนี้ก็ได้เนี่ยล่าสุดเนี่ย อ่าเนี่ย อันนี้น่าจะเจอกับแมกเนตนะเจอแมกเนตวอริเออร์ อ่าเปกาซัสใช้เปกาซัสเล่น เริ่มก่อน
네 녀석을
อ่าเนี่ยคือ list ที่ผมรีวิวให้ดูละ
간
นี่ว่ามือก็อาปีพอกัน
를 마 친다. 드로우 갑니다. 몬스터 효과 발 동!
พอเล่นได้นะอันนี้
리버스 카 드 오픈.
เนเกต เนเกตไป
카운터 함정 발동.
แล้วก็หมอบแท็บไว้
내 차례다. 드로우.
เอา turn จั่วแล้วก็ใช้ซิลเวอร์คลายนะเรียกหรืออัพไว้มาเพื่อรีมูฟแท็บเขา
에이 에스 똥 마법 발 나와 라. 하 얀 영 하얀 영령의 효과 발동.
แล้วก็โดนค้ามาคัดไปตามสเต็ป
엎어둔 카드 오픈. 차례를 마친다.
เพื่อ อ่า
들어갑니다.
ต่อมาเขาเออเขาใส่ตัวนี้ด้วยนะ
몬스터로 직접 공격. 제
ไม่รู้ว่ามันเป็น เอ่อ
내 차례다.
meta ใหม่ใส่ไปนี้ด้วยหรือยังไงหรือเด็กเขาไม่ครบก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้
엎 어두겠다. 차례를 마친다.
อันนี้ได้อะไรกี่คีนะหมอบไว้
갑니다.
ยอมเจ็บก่อน เรายังไม่อยากเสียบูอายไป
마치겠어요.
드로우!
อ่าโชคดีจั่วได้ไข่นะ
리버스 카드 오픈!감 정 발동!
ทิ้งไข่ไปเลย
몬스터 효과 발 동!
เขาหมอบหอกไว้ ใช้ความสามารถไข่นะตอน end phase เรียกบูอายออกมา
그곳 이 장재주 뿌리긴 차례를 마치겠다.
เขาก็หมอบแท็บแล้วก็
감히
จับโปเกมอน เอ้ยจับโปเกมอน
배틀! 해치 워라.
จับ monster นอนไว้
푸 른 눈의 백녀!
ผมก็ตีไป
절망의 버스트
เขาก็ใช้ trap ไปนี้นะ คือมันจะเก็บ เอ่อ magnet พวก Magnet Warrior สามใบ กลับขึ้นมือ เออ กลับขึ้นมือ
장재주 뿌리긴 차례를 마치겠다.
เขาก็ลงมาอีก ผมก็เปิด trap negate ไปอีก
리버스 카드! 카운터 함정 발 동!
น่าจะมีหัวอุ่นแล้ว เป็นผมผมหัวอุ่นมากแล้ว โดน negate แม่งสองสามรอบแล้วนะ
네가 감히 드로우! 나와 라!
อ่า เข้า turn จั่วนะ
몬스터 효과 발동!
อ่า ผมก็ synchro เลย กลัวว่าระหว่างใช้นี่มันจะโดน
나와라! 싱
หลุมหรืออะไร เขายังไม่ได้เปิด คือผมไม่รู้ด้วยหรอว่ามันคือหลุมหรืออะไร
에이 에스 마법 발동!
อ่า ใช้การ์ดทิ้งจั่วนะ
힘의 차이를 받아라!
นั่นก็มือเดิมเลย
사라져라! Direct attack!
อ่า ผมก็ตีไปแล้วก็ไข่เรียกบูอายออกมา
몬 스터 효 그곳이 끝. 장재주 뿌리긴 차례를 마치 겠다.
โอเค เขาก็เรียก ตอนเนี้ยเขาเขาได้เล่นตามใจเขาแล้ว เราไม่มีของขัดเขาแล้ว เขาก็เรียกตัวใหญ่เข้ามา นี่ แล้วเขาก็ใช้ไปนี้นะ เอาของกลับมาเพื่อเตรียมที่จะคนนี้ move เพื่อยิง
어림없어. 몬스터 효과
ผมก็เลย sac Spirit of White เรียกเป็นอาชูเรมาเลย
나와라.
อ่า
이 순간
ทีนี้เขาก็จะยิงเราไม่ได้
몬스터 효 과 발 동.
พลังก็เท่ากันด้วยเขาไม่ตีแน่นอน
차례를 넘기겠어요.
นะ
드로우! 몬 스터 효 과 발동.
เข้า standby phase ก็เรียกขึ้นมาจากหลุม
그곳이 끝. 스 소 환
อ่าแล้วก็ sac นะเพื่อทำการเรียก
타나
Twin Twin Bird ไอ้ Twin Bird เนี่ยผมขอพูดก่อนนะ ถ้า ถ้าสมมติบูอายเราอะอยู่ในสนามใช่ไหม เราสามารถทำการ Contact Fusion ได้ ไม่ต้องใช้การ Fusion โอเค
배틀! 불태워버리겠다.
อ่า แล้วก็ตีได้สองครั้งนะตัวเขาจะไม่ถูกทำลายการต่อสู้ด้วย
태워버 리겠다. 푸 른 눈의 쌍폭 연령으로
แถมถ้าตีตัวพลังเยอะกว่าเขารีมูฟออกได้นะความสามารถเขาเนี่ย
받아라.
อ่า แล้วก็ตีปิดไป โอเค ประมาณนี้ครับ รี replay นะ โอเค เดี๋ยวเล่นสดให้ดูหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งรอบ เนี่ย เดี๋ยวจะได้รู้ไปเลยว่า ดวงผมในการเล่น deck เนี่ย มันสุดติ่งแค่ไหน ดูซิว่าจะจั่ว Blue Eye สามใบโชว์ออกคลิปได้ไหม อ่า ชน Blue Eye ด้วยกันแน่นอน นะ ผมเริ่มหลังนะ
알아.
จริงๆ คนเริ่มก่อนได้เปรียบนะเด็กเนี่ย
인 정사정 없이 산산조각 내주. 군말은 네 녀석을 듀 얼
โอ้
간다. 내 차례다.
<laughs> เอาเรื่อง <laughs>
에이에스 마법 발동!
โอ้โห สเต็ป มาตามสเต็ปนะ ดูซิผมจะมาตามสเต็ปไหม อย่างน้อยขอเสกเรียกไข่ก็ได้
몬스터 효과 발동!
เฮ้ย มีไซเบอร์ดาร์กด้วยเหรอ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป
몬스터, 몬스터 효과 발동!
ลิสต์นี้ผมไม่เคยเห็นนะ
몬스터 효과 발동!
อ่าฮะ เป็นไซเบอร์ดาร์กผสมบูอายเหรอ
그곳이
อุ้ย น่าสนใจนะ
차례를 내 차례. 자, 네 녀석 차례다.
จั่วเทพ โอ้โห แถบกูคืออะไรวะ กูโดนคามาคัดแน่เลย ไอ้คามาคัดก็ต้องยอม อ่ะ โชว์บูอายในมือนะ แล้วก็อัญเชิญออกไป
이 드래곤의
โตมุมนะฮะ Blue Eye Alternative Dragon ขามาคัดไหม โอ้ย ไม่เว้ย สถานการณ์อย่างนี้ ควรยิงไอ้ตัวนี้นะ เพราะตัวนี้มันตีเข้า life point เราได้เลย
푸른 눈의 아백룡의 효과를 사용해 네 녀석의 몬스터를 파괴한다.
เฮ้ย
어림 없어.
อันไง เรียบร้อย
아니, 리버스 카드 오픈! 카운터 함정 발동!
โอ้โหแล้วเขา เอ๊ะ ทำไมมือเขากับมือเรามันช่างต่างกันอย่างนี้วะฮะ เนี่ยนะฮะ ถ้าบูอายชนกันก็วัดกันที่ดวงแล้วฮะ
몬스터 효과 발동! 나와라.
รีดเอาไว้นะ
하얀 영령의 효과 발동! 차례를 마친 다.
อ่าเขาโพวิเดนลงไป
간다. 자,이 내 차례다. 드로우!
จริงน่าจะรู้แล้ว น่าจะรู้ผลแล้วนะ <laughs> แพ้แล้ว อันนี้แพ้แล้ว แพ้แล้วครับ มีแค่คามาคัดตัวเดียวหยุดไม่ได้นะ เพราะว่าถึงหยุดบูอายได้ก็เดินสอง สองพันสี่กับสองพันห้านะ ตายอยู่ดี
배 틀! 사정없이 날려주지.
โอเค อ่ะ แต่อย่างน้อยก็ขอหยุดหน่อยวะ
이걸 로 네가 바보 녀석. 리버스 카드
นี่อยากได้ใบเนี้ย
함정 발 동!
ขอเหอะ เออ แค่นั้นแหละ พอใจแล้ว
하얀 영령
<laughs> พอใจแล้ว
야!
เออ พ่ายแพ้
애들.
<laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ อะไรที่เราใส่สามมามักจะไม่ค่อยขึ้นมือนะ ซึ่ง เอ่อ ของในเด็กนี้แม่งส่วนใหญ่ใส่สามหมดเลยนะ เรียกได้ว่าแย่งกันไม่ขึ้นมือ ทั้งไข่ แต่ส่วน แต่ส่วนใหญ่ไอ้ส่วน ไอ้ใบที่จะแย่งขึ้นมือคือใบนี้ เจ้า เจ้าบูอายทั้งสามใบ <laughs> โอเคครับ เอ่อ ของแต่ละใบหาจากไหนบ้าง อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ของแต่ละใบหาจากไหนบ้าง อ่า Alternative Alternative นี่รู้สึกว่าเขาแจกนะ พอล็อกอินแล้วเขาแจก ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังแจกอยู่ไหม แต่น่าจะ น่าจะยังแจกหรือเปล่า ก็เห็นผู้เล่นใหม่เขาก็ก็มีกันนะ อ่า ใครอยู่บล็อก Lord of Shining นะ mini box แล้วก็ Selection แล้วก็อยู่ใน เอส ดี ก็มี ซื้อ เอส ดี สามกล่องก็ได้เหมือนกัน Split Off ไว้อยู่ใน เอส ดี ทั้งเก่าแล้วก็ใหม่เลย เสก เสกอยู่ Judgment Force นะ Blue Eye Blue Eye อยู่กับท่านประธานเลยไคบะ นี่ทุก มุคุบะก็มี เรียกได้ว่าแค่มี แค่คุณมีตัวละคร ไคบะแล้วอัพเลเวลเขา หรือไปฟาร์มเขาอ่ะ ก็ได้แล้วล่ะ Blue Eye อ่า ใบทิ้งจั่ว ใบทิ้งจั่ว มีในชุด Black Wing นะ Black Storm Rising แล้วก็ Selection Box แล้วก็ใน เอส ดี ของอันใหม่ของ Blue Eye ก็มี Silver Cry Silver Cry อยู่ Stardust Acceleration นะ ไลเกคิ ไลเกคิ อยู่ Soul of Resurrection เป็น mini box แล้วก็ Selection ศูนย์สี่ Karma Cut Karma Cut อยู่ mini box อยู่ Selection Mini Box สองศูนย์สอง แล้วก็ Arena of Sanctuary เป็น mini box เหมือนกัน Providence Providence นี่อยู่หลายที่มาก เรียกได้ว่าอยู่ใน Crimson Kingdom Selection Box ศูนย์หนึ่ง แล้วก็อยู่ใน เอส ดี Dragunity แล้วก็ เอส ดี ของ Blue Eye ก็มีเหมือนกัน Split Off ไว้ อยู่ใน Judgment Force ครับผม Vermilion Vermilion อยู่ชุด Blazing Road แล้วก็ Selection ศูนย์สาม Arc Arc Light Swan อยู่ Judgment Force แล้วก็ Selection ศูนย์สี่ นะครับ Ashule Ashule อยู่ใน Stardust Acceleration แล้วก็ เอส ดี ล่าสุดของ Blue Eye เหมือนกัน เอ่อ Galaxy Photon อยู่ช็อต อยู่ช็อตอะไรล่ะ อยู่ชุด Eternal Stream แล้วก็ Overlord Overload ด้วยนะ ไม่ใช่ Overlord อยู่ชุด In- Infinity Ray ฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครจัดแบบไหนก็แนะนำกันได้ครับ เพราะว่า Blue Eye เป็นเด็กยืดหยุ่นมาก สามารถจัดแบบไหนเล่นได้ตลอด ก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยว่าจะ <laughs> ตอบ จะดวงตอบโจทย์กับเด็กที่ตัวเองจัดไหม ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ในช่อง Na NuenGz นะครับ สวัสดีครับ